โอเคนะครับเรา
ทำไมวันนี้ยุงเยอะจังเลยเนี่ยใช่ครับใช่วันนี้ยุงเยอะจัง
ตอนนี้แล้วก็ ยุ่งเยอะมากครับ
ไปไกล ไปตียุง โอ้โหยุงเยอะมากเลยครับ
โอ้ยเยอะมากครับโอ้โห
นี่คือเครื่องตียุงแบบใหม่นะครับอะไร นี่ครับเป็นยุง ที่ออกใหม่ล่าสุดเพิ่งแปะตูดมาเมื่อกี้ ต้องลองแปะหัวคนเฮ้ยไอ้เหี้ย ไฟเหรอ
ยุงมาก
เอามองหน้ามึงอ่ะ อ่ะมองอีกมองอีก ยุงไม่มี ยุงมาแล้ว เดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับที่ยุงเยอะขนาดนี้เพราะว่า ผมเอาเม็ดข้าวใส่เข้าไป ตอนแรกต้องอมก่อนครับแล้วก็ใส่เข้าไป
เฮ้ยขอลองวันนี้ขอลองวันนี้
มาแล้วก็ถ่ายต่อ
นี่ครับ
เดี๋ยวก่อน part ต่อไป
ปล่อยมา เฮ้ย
ไปตรงนู้น ตรงนี้มันมีอะไรอีก
นี่ครับ ยิงแม่ง
ไอ้เหี้ย
แบะ มึงตาย
ไอ้เหี้ย แล้วบึ้ม
โอ้ใครวะ ตัวอะไรวะ
ยุง
ยุงเยอะครับ
โอ้ตายแล้ว
ยุงเยอะมากเลย
ดูเลยครับเดี๋ยวไม่เอา
ยุงเยอะ ยุงเยอะมาก
หมดแล้ว ไม่ ตีหมดแล้วตีหมดแล้วยุงหมด
น้ำไปอาบน้ำ